ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก เก้าหก เก้าหก รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าหก รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออกได้แก่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าหก ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าหก นี่ก็เป็นผลของรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับผลการรางวัลหวยลาวสามัคคีในวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ